สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะพูดถึงประเทศนอร์เวย์มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินรบก่อนอื่นมาดูเรื่องราวของนอร์เวย์นิดหน่อยเห็นเงียบๆอาวุธเพียบเหมือนกันถ้าพูดถึงประเทศแถวนั้นก็คือแถบสแกนดิเนเวียนะครับส่วนตัวแอดมินจะคิดถึงคุณภาพชีวิตที่ดีมาเป็นอันดับแรกๆเราลงมาก็จะเป็นหิมะแล้วก็น้ำแข็งนะครับมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเจริญขึ้นมาได้อย่างไรทุกประเทศนี่มีเรื่องราวของตัวเองผ่านความเจ็บปวดมาแล้วทั้งสิ้นนอร์เวย์ก็เช่นกันนั่นแหละครับนอร์เวย์นี่จัดเป็นชาวนอร์สหรือว่าไวกิ้งมีการติดต่อค้าขายแล้วก็โจมตีอังกฤษในสมัยก่อนแล้วก็มีการเดินทางสำรวจนี่มากมายนะครับเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในในระบอบศักดินาเหมือนกับที่อื่นๆของโลกนะครับมีการควบรวมมีการแยกตัวเป็นอิสระกันเป็นประจำระหว่างอาณาจักรตอนนั้นเนี่ยเดนมาร์กเป็นใหญ่มีการรวบรวมนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนเข้าด้วยกันนะครับนอร์เวย์เจอปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะโรคระบาดเข้าขั้นยากจนในสมัยก่อนเข้ากับสวีเดนบ้างมาเข้ากับเดนมาร์กบ้างบางครั้งก็รวบรวมกันทั้งสามประเทศนี้เป็นสหภาพนะครับ จนมาในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสวีเดนประกาศอิสรภาพแยกตัวจากเดนมาร์กได้นอร์เวย์ก็จะทำตามบ้างแต่ก็ไม่สำเร็จพ่ายแพ้นะครับก็ต้องอยู่ภายใต้เดนมาร์กนี้ต่อไปเป็นอาณานิคมของเดนมาร์กในระหว่างนั้นนอร์เวย์ต้องเสียพื้นที่หลายเมืองให้กับสวีเดนด้วยต่อมาเดนมาร์กเจ้าอาณานิคมของนอร์เวย์นะครับถูกอังกฤษเนี่ยบุกในปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดแล้วก็เดนมาร์กแพ้ไปในปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่แล้วก็ต้องจำใจยกนอร์เวย์ให้กับสวีเดนนะครับนอร์เวย์เลยถือโอกาสนี้แหละครับประกาศอิสรภาพจากเดนมาร์กโดยเอากฎหมายรัฐธรรมนูญมาจากอเมริกาและก็ฝรั่งเศสในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและนี่ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญของนอร์เวย์เป็นการประกาศอิสรภาพในประเทศไทยก็ตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่สองนี่แหละครับต่อมานอร์เวย์รบกับสวีเดนสรุปแล้วนะครับนอร์เวย์พ่ายแพ้แล้วครับจำใจต้องเข้ากับสวีเดนให้กษัตริย์สวีเดนนี้ปกครองแต่ว่าสวีเดนก็ให้อิสระนี้พอสมควรแล้วครับออกจากเมืองขึ้นของเดนมาร์กมาเป็นเมืองขึ้นของสวีเดนนั่นเอง แน่นอนว่านอร์เวย์นี่ถูกกดขี่นะครับก็มีการตั้งขบวนการเรียกร้องอิสรภาพจนในที่สุดเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับนอร์เวย์ก็แยกออกจากสวีเดนได้อย่างสันติด้วยการลงประชามติแต่ว่าปัญหาคือหากษัตริย์มาปกครองนี่ไม่ได้ก็ต้องไปเอาเจ้าชายมาจากเดนมาร์กมาเป็นกษัตริย์นะครับต่อมาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนอร์เวย์นี่วางตัวเป็นกลางแต่ก็ไม่รอดกลางแค่ไหนเยอรมันก็บุกอยู่ดีนะครับอันนี้ไม่ต้องถามว่านอร์เวย์สู้ได้ไหมไม่ได้จนกษัตริย์และก็รัฐบาลของนอร์เวย์ไปลี้ภัยอยู่ในอังกฤษนอร์เวย์ที่เหลือก็ต้องจำใจต้องเข้าร่วมกับเยอรมันต่อมาก็มีคนต่อต้านเยอรมันโดยมีฐานอยู่ที่อังกฤษนั่นแหละครับเยอรมันยึดนอร์เวย์อยู่ได้ห้าปี ฝ่ายต่อต้านของนอร์เวย์ได้รับความช่วยเหลือจากอังกฤษ แน่นอนว่าหลังสงครามนะครับ นอร์เวย์เนี่ยอยู่ฝ่ายชนะ สภาพนอร์เวย์ในตอนนั้นนี่ลำบากมาก แต่ว่าเหตุการณ์นี้พลิกผันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หรือว่าพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นอร์เวย์ค้นพบน้ำมันทำให้มีเงินมากขึ้น เศรษฐกิจขยายตัวมากขึ้น สหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษก็ให้ความช่วยเหลือ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ นอร์เวย์ได้ร่วมเป็นสมาชิกก่อตั้งนาโต้นี้ขึ้นมา นาโต้ก็มาจาก North Atlantic Treaty Organization เราจะเห็นว่าชีวิตของนอร์เวย์นี่พลิกผันจากไม่มีอะไรนะครับ จนทุกวันนี้เนี่ยเจริญขึ้นมา เป็นสมาชิกนาโต้ มีการค้า มีการทหารที่แข็งแรง แซงหน้าเดนมาร์ก แล้วก็สวีเดนอริเก่าหรือไม่ อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยสวีเดนแล้วก็เดนมาร์กไม่กล้ามายุ่ง โดยเฉพาะทางการทหารนะครับ นอกจากนอร์เวย์จะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนาโต้แล้ว ด้วยภูมิศาสตร์นอร์เวย์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่โซเวียตจะผ่านเข้ามาตรงนั้น กำลังก็ต้องหนาแน่แล้วครับ อังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาช่วยแบบเต็มที่ทุกด้าน ไม่ต้องถามว่านอร์เวย์จะมีมากขนาดไหน สวีเดนและก็เดนมาร์กไม่ถึงหรอกครับ นอร์เวย์มี F สิบหก ถึง สี่สิบสี่ ลำนะครับ แล้วก็ใช้งานมานานแล้วจนสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี F สามสิบห้า และแน่นอนว่าประเทศแรกๆที่จะได้ F สามสิบห้า ก็คือนอร์เวย์นั่นเอง งานนี้สวีเดนไม่มีสิทธิ์นะครับ อาจจะด้วยเรื่องราวเก่าๆเนี่ยดูเหมือนว่านอร์เวย์จะถูกวางให้มีความเหนือกว่าทางการทหารมากกว่าสวีเดน F สิบหก ของนอร์เวย์ได้รับการดูแลรักษาดีที่สุดในโลก ประจำการมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตอนนี้นอร์เวย์เริ่มได้ F สามสิบห้า แล้ว และถึงเวลาต้องปลด F สิบหก แน่นอนว่าดูแลดีขนาดนี้ต้องมีคนอยากได้ ว่าแล้วบริษัท Draken International ขอซื้อไป สิบสอง ลำนะครับ Draken ฟังชื่อแล้วคิดว่าเป็นสวีเดน แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งชอบเอาเครื่องบินเก่าแบบนี้ไป modify นี่อยู่แล้ว ส่วนมากก็เอาไปใช้ในการฝึกซ้อมของกองทัพสหรัฐอเมริกาเอง นอกจาก สิบสอง ลำที่ Draken ได้ซื้อไปแล้วนะครับ นอกนั้นก็จะพิจารณานำไปจัดแสดง แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกลำแล้วครับ ก็คงต้องแยกชิ้นส่วนทำลายนั่นเอง ซึ่งมันก็น่าเสียดายมาก หลายประเทศไม่สามารถซื้อต่อได้ เพราะว่าการซื้อขายเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจากสหรัฐอเมริกาและก็นอร์เวย์ด้วยนะครับ นอร์เวย์สั่งซื้อ F สามสิบห้า ไป ยี่สิบเอ็ด ลำ ก็คงทยอยปลด F สิบหก จนหมดนั่นแหละครับ เราดูข่าวแล้วก็น่าเสียดาย ไม่ใช่มีเฉพาะนอร์เวย์นะครับ F สิบหก ของเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์กก็ใกล้ปลดเหมือนกัน มันก็จะทำให้ F สิบหก เนี่ยมีเยอะมากที่ต้องปลด ซึ่งสภาพ F สิบหก เหล่านี้อยู่ในสภาพนี้ดีมากนะครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานในประเทศที่ต้องการ แต่ก็ยังว่านั่นแหละครับ ไม่สามารถซื้อได้ เราก็คงมองอย่างน่าเสียดาย คนอ่านข่าวก็อ่านอย่างน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ